ลงไม้ลงมือกันเลย ครั้งแรก เทื่อแรกในการกินสาหร่ายพวงองุ่น บ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เห็นบ่ โอ้ มือข่อยคือสั่นแท้ นี่จ้ะ มือข่อยคือสั่นแท้ บ่รู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด เฮามาลองกันเลย มันก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นำเด้อจ้ะ ได้การ ได้การ คำน้อยๆบ่ต้องการ จัดคำใหญ่ๆ โอะๆ ไปเลยจ้ะ อุ้ย ลืม ก่อนที่สิไปเบิ่งอิหล่าพากิน เป็นกำลังใจให้อิหล่าด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้อิหล่านำเด้อจ้า สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอิหล่าแต่ละมื้อแต่ละคลิป
เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า
จุ่มมันลงไปจ้ะ เนี่ย เพลินได้นะ เพลินดีขนาดเลย ยำเข้าไป เคี้ยวเข้าไป มันกรุบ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  ด้วยตัวของสาหร่ายพวงองุ่น เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ มันจะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้เนาะ นี่เป็นแบบนี้จ้ะ เหมือนพวงองุ่นมากเลย เวลาเฮาเคี้ยวเฮายำเข้าไป มันจะกรุบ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  แตกในปากเฮา รสชาติเดี๋ยวกินแบบบ่จิ้มมึงนะ รสชาติจืดๆจ้ะ รสชาติจืดๆ ได้กลิ่นปลา กลิ่นทะเล น้ำทะเลนิดๆนะ ความรู้สึกของอิหล่านะจ๊ะ แต่พอเฮาเนี่ย เอามาจุ่มในน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ กลิ่นน้ำทะเลหายไปทันที รสชาติชูขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยจ้ะ แซ่บ กินแครอทด้วย เพิ่มความหวานเข้าไป ฟินจ้ะ แนะนำ เริ่มแรกล่ะคิดว่ามันจะรสชาติเค็มนะ แต่อันนี้บ่เค็มเลย เคี้ยวเพลินจ้ะ ต้องลองนะจ๊ะ กินง่ายมาก รสชาติโอเคเลยจ้ะ อีหล่าซื้อมาหน่อยเกินไป เพราะว่าบ่คิดว่ามันจะรสชาติดีขนาดนี้แม่จ้ะ เสียดาย เดี๋ยวต้องจัดอีกรอบนะ รสชาติดี เสียดายผักจ้ะ ก่อนที่เฮาสิจบคลิปกัน มีหลายคนอยากให้อิหล่ากินอันนั้น อยากให้อิหล่ากินอันนี้ อิหล่าจัดให้เด้อจ้ะ แต่ว่าอิหล่าจะทยอยลงคลิปเด้อจ้ะ เพราะว่าคลิปในการขอนี่เยอะมาก เฮาจะลงสลับสลับกันไปเนาะจ้ะ อย่าพากันน้อยใจเด้อ อิหล่าสิลงให้อยู่ แต่ว่าขอทยอยทยอยในการนำเสนอนะจ้ะเนาะพี่น้อง สิได้เห็นความหลากหลายของในการนำเสนอคลิป มื้อนี้อิหล่าก็ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า